ในวันที่สิบเจ็ด ที่มีการ ไต่สวนพยานฝ่ายผู้ถูกเอ่อฝ่ายผู้ฝ่ายฝ่ายฝ่ายผู้ร้องอ่ะ สำนักพุทธยังไม่โผล่ไปเลย สำนักพุทธก็หน่วยงานรัฐ แล้วนี่วันที่สองกรกฎาคมที่ศาลเลื่อนบอกว่าจะไต่สวนพยานฝั่งเชื่อมจิตเนี่ยห้าปากถูกไหมหนึ่งในนั้นคือคุณอภิญญาชมภูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนซึ่งข้อมูลนี้ทนายอนันต์ชัยบอกว่าเขาไปได้ข้อมูลมาฝั่งลัทธิเชื่อมจิตเขาเปิดมาแล้วว่าฝั่งเขาที่จะมีการไต่สวนพยานเนี่ยห้าคนประกอบด้วยใครบ้างหนึ่งในนั้นเนี่ยมีอธิบดีปุ้ยอยากรู้ว่าวันที่สองกรกฎาคมเนี่ยอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนเนี่ยที่บอกว่าดูด้วยตาเปล่าแล้วนั้นเด็กก็ปกติดีเนี่ยที่ไปสแตมป์ให้เขาว่าเขาปกติดีเนี่ยที่ยังทั้งทั้งที่ยังไม่ได้มีการตรวจสอบเนี่ยจะกล้าไปเป็นพยานในศาลไหม ทุกคนว่ากล้าไหม สำนักพุทธวิไว้ทำไมปุ้ยเห็นนะ โถสำนักพุทธคุณบอกว่าอะไรคุณบอกว่าสำนักพุทธ สำนักพุทธคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่ดูเฉพาะพระสงฆ์พระสงฆ์โอ้โห เอาผู้หญิงไปนอนในกุฏิ เสพเมถุน ขืนใจเด็กเจ็ดแปดขวบไปบวชเป็นเณรอ่ะเอาเด็กแปดขวบอ่ะตุ๋ยเด็กแปดขวบเจ็ดขวบแปดขวบอ่ะ คุณทำไหมสำนักพุทธ ทำไมไอ้พวกอย่างเงี้ยยังมีเกลื่อนนะคุณบอกว่าคุณมีไว้เพื่อจัดการคือคนที่คุณกำกับดูแลเนี่ยคนที่อยู่อยู่ในกำกับดูแลของคุณเนี่ยคือพระสงฆ์ พระสงฆ์องค์เจ้าอ่ะ ทำไมยังมีอีกฮะ ทำไมถึงยังมีอีก คุณปุ้ยรู้เรื่องทนายเดทะเลาะกับทนายหรือเปล่าครับต้นเหตุมาจากทนายไหนกับทนายไหนอะคะ อ๋อเรื่องมันนานแล้วค่ะเขาบอกว่าเขาเคลียร์กันแล้ว จริงค่ะคุณปุ้ย จริง ถ้าคุณบอกว่า สำนักพุทธคำว่าพุทธเนี่ยสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติมีไว้กำกับดูแลเฉพาะ พระสงฆ์เท่านั้นคำถามคือตอนปุ้ยอ่านข่าวอ่ะปุ้ยขอโทษนะปุ้ยอ่านข่าวมา กี่ปีแล้ววะ สิบกว่าปี มีเกี่ยวกับพระเสพเมถุน พระเอาผู้หญิงไปเอาในกุฏิจำได้ไหมไอ้ที่คาดผมอ่ะที่แบบว่าเจอที่คาดผมของของผู้หญิงในกุฏิพระ แล้วปรากฏว่าผู้หญิงไปแอบอยู่อยู่อยู่ข้างล่างบันไดอ่ะที่ ที่โดนบุกค้นอ่ะทุกคนจำได้ปะ ทุกคนจำได้ไหมปุ้ยถามก่อนที่มีทีมงานเข้าไปเออพระปวดหัวที่เอาที่คาดหัว เออพระพระอ่ะเอาผู้หญิงไปอยู่ในกุฏิอ่ะแล้วเจอที่มัดผมของผู้หญิงอ่ะแล้วนางเอาพระเอามาคาดหัวบอกว่าเอาไว้แก้ปวดหัว นั่นน่ะสำนักพุทธทำไมไม่ไปจัดการแล้วปุ้ยอ่านข่าวเนี่ยนะปุ้ยเป็นผู้ประกาศนะสิบกว่าปีปุ้ยอ่านข่าวพระแบบนี้เยอะมากถ้าคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่กำกับดูแลเฉพาะพระสงฆ์ทำไมคุณถึง ทำไมพระแบบนี้ยังมีเกลื่อนเมืองพระปลอมก็มีพระที่ไม่มีใบเขาเรียกอะไรนะ ใบ ใบสูจิบัตรเหรอเขาเรียกใบสูจิบัตรป่ะคะไม่ไม่แน่ใจ ทำไมพระแบบนี้ยังมีพระเสพกัญชาพระเสพยาบ้าพระขายยาบ้าพระเสพเมถุนพระตุ๋ยเด็ก พระเอ่อ ที่บอกว่าอะไรนะ เออใบสุทธิเออใบใบสุทธิบัตรขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ แล้วยังมีอีกพระที่แบบอ้างอวดอุตริ เนี่ยพระที่อ้างอวดอวดอุตริ เนี่ยคุณไม่จัดการล่ะ สำนักพุทธ เอาจริงไม่แปลกใจหรอกนะทนายที่ทนายอนันต์ชัยพี่อี้แล้วก็พี่ต้นอ้อที่เขามาฟาดสำนักพุทธฟาดเช้าฟาดเย็นฟาดค่ำเช้าฟาดฟักฝัดฝันฟาดฟัดฝักน่ะน่ะเออนั่นแหละ ใบสุทธิสงฆ์ ทุกวันนี้พระยิ่งหนักจริงๆ ปุ้ยบอกตรงๆเลยนะ <laughs> จะท่องท่องไม่ได้ เออที่เขามาฟาดคุณทุกวันเนี่ยสำนักพุทธและผอ.สำนักพุทธอ่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไม่เข้าใจจริงๆถ้าคุณบอกว่าคุณมีหน้าที่กำกับดูแลเฉพาะเนี่ย นี่ขนาดว่ามหาเถรสมาคมมีมติแล้วนะว่าให้สำนักพุทธดำเนินการเขาเปิดทางให้คุณขนาดนี้แล้วนะเขาเปิดทางให้คุณดำเนินการกับแก๊งเชื่อมจิตแล้วนะคุณยังไม่ทำเลยอ่ะ อ่ะแล้วผู้เจ้าของขึ้นทำไมเหรอเอาใหม่ขออนุญาตปรับโหมดนะคะ แล้วผู้เจ้าของขึ้นทำไมอ่ะ <laughs> ขอโทษ เออแล้วผู้เจ้าของขึ้นทำไมอ่ะ อ่ะทุกคนงงไหมอุ้ยของขึ้นทำไม เฮ้ยแต่ว่าปุ้ยแบบ คดีพระคาดผมแอบไปบวชรอบสองแถมบวชให้ด้วยจริงเหรอคะ พระคาดผมไปบวชอีกแล้วเหรอ โอ้แม่เจ้า บ้าบอคอแตก ขึ้นเลยโมโหจริงเอาปุ้ยโมโหจริงจริงค่ะแอบไปบวชใหม่ ถอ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 หน่อยได้ไหม นางสำนักพุทธนี่เรียกอย่างนี้ได้ไหม ที่อย่างนี้ไม่ไปจัดการ ปุ้ยพูดตรงๆนะปุ้ยอยากจะบอกอะไรให้นะปุ้ยสงสารพระสงฆ์ที่เขาเป็นพระสงฆ์ดีๆเป็นพระสงฆ์ที่แบบตั้งใจมาสืบทอดพระพุทธศาสนาที่เขาอยู่วัดที่เขาทำกิจของสงฆ์ด้วย ด้วยจิตที่บริสุทธิ์จริงๆอ่ะ เชื่อไหมทุกคน เชื่อไหมว่าคนเข้าวัดน้อยลง เพราะความเสื่อมศรัทธา จากการดูข่าวพระสงฆ์ พระสงฆ์นอกรีดอะที่ปุ้ยพูดไปแล้วอะ ปุ้ยคนหนึ่งอะปุ้ยไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นยังไงนะคะ ปุ้ยไม่ค่อย ไม่ค่อยไปทำบุญ กับพระสงฆ์นะปุ้ยพูดตรงๆนะปุ้ยบางทีปุ้ยก็รู้สึกผิดรู้สึกบาปเหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยจริงๆรสลีนหมายถึงปุ้ยนะเธอต้องแยกแยะหรือเปล่าคนนี้เขาอาจองค์นี้ท่านอาจจะไม่ใช่แต่เราก็ดูไม่ออกไงว่าใครใช่ใครไม่ใช่ทุกคนนึกออกปะ กลายเป็นว่าเดี๋ยวนี้ปุ้ยทำบุญกับเด็กแบบ เด็กที่แบบเด็กแบบ เด็กยากจนแต่เรียนดี เด็กแบบโดนพ่อแม่ทิ้งอยู่มูลนิธิเด็กแบบ เด็กพิการแล้วแบบโดนพ่อแม่ทิ้งอะไรเงี้ยนี่เดี๋ยวก็จะไปไปร่วมกับพี่ตุ๊ปองไปทำบุญอีกนะคะ ทำบุญ ซื้อของให้น้องๆที่แบบอายุศูนย์ถึงแรกแรกเกิดถึงหกขวบแต่เป็นเด็กเด็กที่พิการนะคะ คุณปุ้ยกับคุณบรอยช่องสามใครสวยกว่ากันนะชอบคุณปุ้ยครับสวยเสียงดีและดูเก่งโอ้ยขอบคุณนะคะคุณพีช คุณอี้ไม่มาหรอคะ พี่อี้เขาน่าจะติดภารกิจค่ะ ใช่ครับยุคนี้กลายเป็นไม่อย่าง ปุ้ยปุ้ยปุ้ยบาปไหมทุกคนว่าปุ้ยบาปไหม ใช่ศาสนาจะเสื่อมเพราะคนพวกนี้จริงๆนะ อันนี้เราเราเรา เรา เดี๋ยวนะเราไม่เกี่ยวกับลัทธิเชื่อมจิตเนาะที่เราพูดเนาะเราหมายถึงว่า ตั้งสารตั้งต้นของเราคือเราเล่าว่าทนายเปียกทนายอนันต์ชัยเนี่ยแกเคืองสำนักพุทธที่ไม่ยอมไปเป็นพยานในการ สืบ พยาน เมื่อวันที่สิบเจ็ด คดีที่เจ้าหน้าที่พม.สุราษฎร์ไปยื่นคำร้องที่ศาลเด็กและเยาวชนที่สุราษฎร์บอกว่าออขอให้คุ้มครองเด็กแปดขวบด้วยการสั่งให้พ่อแม่หยุดการกระทำดังกล่าวถูกไหมและปรากฏว่าคือเวลาเวลาไปร้องเนี่ยก็ต้องมีพยานไปสืบสืบปากพยานใช่ไหมสืบใช่ไหม ไปเบิกความไปเบิกอะไรอย่างเงี้ย แล้วปรากฏว่าแปดปากที่ยื่นไปเนี่ยก็คือไปเจ็ดหนึ่งเนี่ยไม่ไป ก็คือสำนักพุทธเจ้าหน้าที่สำนักพุทธไม่ไป นี่เป็นที่มาที่ปุ้ยเคืองสำนักพุทธ แล้วสำนักพุทธเนี่ย เป็นหน่วยงานแรกๆเลยที่คุณต้นอ้อกับคุณอี้ปุ้ยคุยกับพี่อี้ทุกวันพี่อี้บอกว่าไปไปร้องสำนักพุทธตั้งแต่ประมาณธันวาปีที่แล้วไม่กระดิกเลยไม่กระดิกเลยจนกระทั่งพอมันเป็นข่าวดังแล้วมันมีการฟาดกันระหว่างกลุ่มเชื่อมจิตกับพี่หนุ่มกรรชัยนี่แหละถึงมาเป็นข่าวดังพอเป็นข่าวดังปุ๊บก็ยังกล้าอีกไม่ทำอะไรจนกระทั่งจำได้ไหมคุณพิชิตอ่ะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกอ่ะ ที่กำกับดูแลสำนักงานพระพุทธศาสนาเนี่ยที่จี้ถามผอ.สำนักพุทธต่อหน้าสื่อวันแถลงข่าวอ่ะถามว่าคำว่าเชื่อมจิตนี่มันมีอยู่จริงไหมจนกระทั่ง ตัวแทนสำนักพุทธต้องถึงกล้าพูดว่าเชื่อมจิตไม่มีอยู่จริงในพระไตรปิฎก นั่นคือครั้งแรกเลยหลังจากที่พี่อี้พี่ต้นอ้อเขาไปเดินเรื่องแต่พฤศจิกาธันวาปีที่แล้วนี่ผ่านมาครึ่งปีแล้ว ยังไม่จบ ดูเหมือนว่าจะกระเตื้องนะหลังจากที่ท่านพิชิตท่านออกมา action เนื่องจากว่าท่านกำกับดูแลสำนักพุทธดูเหมือนจะกระเตื้อง ผักชีโรยหน้าสุดๆสำนักพุทธที่นั่นเขาปลูกผักชีหรืออย่างไร ผักชีโรยหน้าสุดๆทำแบบขอไปทีมาก